Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงหุ่นใหม่ ห้า ดาวนะครับผมก็คืออ่า Gundam Age สาม Normal นั่นเองนะซึ่งเป็นตัวหุ่น ห้า ดาวสายแปลงร่างนะครับผมเออไอตัวนี้นะเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเขามีดีอะไรนะครับผมเริ่มแรกเลยนะครับก็จะเป็นหุ่นประเภทรอบด้านนะครับผมรอบด้านที่ยืนอยู่แนวหน้านะเอออันนี้อืมดูจากหน้าตาท่าทางแล้วนะครับผมมีความเป็นไปได้ว่าเขาจะเป็นประเภทรอบด้านสาย damage นั่นเองนะครับเอาละเรามาดูกันต่อนะครับผมความถนัดภูมิประเทศนะก็คืออยู่บนอวกาศนะครับผมเออน้ำก็ลงได้นะครับนี่ตามนี้นะน้ำลงได้พื้นดินลงได้นะครับเออตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมโอเคเราไปดูค่า status กันก่อนเลยนะในร่างแรกนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะไปในส่วนของร่างแรกนะครับผมอ่าเลื่อนมาดูเลยนะครับผม เอช พี นะจะอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน นะครับผมโจมตี beam นะ หนึ่งพันหกร้อย นะครับโจมตีวัตถุ ห้าร้อยสี่สิบสาม ป้องกัน beam นะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วก็ป้องกันวัตถุก็ หนึ่งพันสี่ร้อย เช่นเดียวกันนะ Critical Damage นะครับอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ กันเลยทีเดียวนะครับเออค่าความแม่นยำนะอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะอัตราการหลบหลีก สี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะครับค่าความว่องไวก็อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ และสุดท้ายนะครับผมฟื้นฟูเอ็นอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด นั่นเองนะครับผมจากค่า status นี้ผู้เล่นเห็นอะไรไหมอ่าคิดว่าน่าจะเห็นแล้วแหละนะครับผมก็คือ Critical Damage นะครับสูงมากๆนะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เลยนะครับผมแล้วก็พลังโจมตี beam นะครับ หนึ่งพันหกร้อย นะซึ่งสองค่านี้มันสามารถที่จะเอาไปทำเป็น damage ได้นะครับผมเออถ้าหากว่าให้ตัว Age สาม normal นะครับผมให้ Age สามแล้วกันนะเออขอเรียกว่า Age สามนะครับให้เขาเนี่ยติดสถานะ critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมันมีความเป็นไปได้สูงเลยนะว่าจะเป็นตัว damage ที่น่ากลัวเลยทีเดียวนะครับเออเพราะว่า critical damage เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เลยนะทะลุชาวบ้านชาวช่องเข้าไปแล้วนะครับผมโอเคเรามาดู skill กันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะไป skill แรกนะครับผมก็คือ skill ขณะเริ่มต่อสู้นะอ่าชื่อว่าแยกร่างรวมร่างนะครับผมขณะเริ่มต่อสู้ศัตรูทุกตัวนะครับจะลดความแม่นยำนะครับผมอันนี้โดนเสก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆนะครับผมก็จะลดความแม่นยำนะแค่นั้นนะครับผมก็จะลดไปที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเสร็จแล้วก็จะมาติดสถานะให้กับพวกทั้งหมดนะครับก็คือจะเพิ่มอัตราการหลบหลีกนั่นเองนะจะเพิ่มให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่าแล้วก็มีของตัวเองด้วยนะครับ ก็คือติดสถานะร่างแยกนั่นเองนะครับ ผมก็จะติดร่างแยกให้กับตัวเองอยู่ที่ ยี่สิบ ร่างนะครับอ่าเริ่มแรกมาก็คือลดแม่นยำฝั่งตรงข้ามเลย แล้วก็เพิ่มอัตราการหลบหลีกของทีมตัวเองนะครับ แถมยังติดร่างแยกให้กับตัวเองด้วยนะครับผม เออ อันนี้ก็เริ่มชี้เป้าแล้วนะว่ามันน่าจะเป็นสายว่องไวนะครับผม สายว่องไวสายหลบหลีกนั่นเองนะ เพราะว่าจากค่า status นี่หลบหลีกก็สูงนะครับ อ่ะ เรามาดูต่อนะ โอเคนะครับผม ไป ไปดู skill ธรรมดาที่สองกันต่อนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะ ใน skill ธรรมดาที่สองนะครับผมชื่อว่าแยกร่างแบบก่อกวนนะครับ อ่า แยกร่างแบบก่อกวนนะ จากค่าอนิเมะนะครับผมเขาไม่ได้ทำ damage นะ ดูจากลักษณะก็คือจะเป็นการเสกลงไปนะครับ อ่า เรามาดูกันนะว่าจะเป็นยังไง ศัตรูทุกตัวนะครับผม อ่า ลดความแม่นยำเหมือนกันเลยนะครับ อ่า มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะติดลดความแม่นยำนะครับผมก็ จะลดไปที่ อ่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าไหนขอดูซิ อ่ะ ลดไปแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับผม เออ เขาเขียนไว้ตรงนี้นะว่าลดไปแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนพรรคพวกทั้งหมดนะครับผมจะอัพการหลบหลีกแบบ chain นะครับ เออ อัพการหลบหลีกแบบ chain ให้กับทีมตัวเองนะ ก็ค่าตั้งต้นนะครับผมจะอยู่ที่ สองร้อย นะครับ แล้วก็จะเพิ่มขึ้นอีก สาม หน่วยต่อ หนึ่ง chain นั่นเองนะครับ อันนี้ เพิ่มหลบหลีกให้แบบ chain แล้วนะ อ่า แล้วก็สถานะตัวเองก็เหมือนเดิมนะครับผมติดร่างแยกด้วยนะ สิบห้า ครั้งนะครับ อ่า อันนี้ร่างแยกมาสองรอบแล้วนะ ต่อมานะครับผม skill ธรรมดาที่สามนะ ชื่อว่า Beam Saber นะครับ อ่า เรามาดูกันนะครับผม โจมตีแนวหน้านะครับผม ลำแสง beam โจมตีแบบ chain นะ ความแรงก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง chain นะครับ อ่า แล้วก็จะมีโอกาส อ่า ดาวค่าป้องกันลำแสง beam แบบ chain ด้วยนะครับผม เออ ไหนดูซิโอกาส down มันจะอยู่ตรงไหน อ่า โอกาส down จะอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เออ โจมตีแนวหน้านะ อ่า โอกาส down เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าหากว่าติดก็จะ down ไปที่ ห้าร้อย หน่วยนะครับผม แล้วก็จะลดต่อไปด้วย ห้า หน่วยต่อ หนึ่ง chain นั่นเองนะครับ อ่า ต่อมานะ ตัวเองเนี่ยจะมีการอัพพลังโจมตีลำแสง beam แบบ chain ด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะอัพ อยู่ที่ ห้าร้อย หน่วยเหมือนกันนะครับผม อ่า ก็จะเพิ่มให้ ห้า หน่วยต่อ หนึ่ง chain เช่นเดียวกันนะครับ โอเค ต่อมานะครับผม skill ธรรมดาที่สี่นะครับผม อ่า อันนี้ skill ชื่อว่า Six Max Six Rifle นะครับ อ่านผิดขออภัยนะ เอ่อ อันนี้ก็จะเป็นการยิง beam ของเขาแล้วนะครับ โจมตีทุกตัวนะครับผมลำแสง beam โจมตีแบบ chain นะ ความแรงก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่ง chain นะครับ โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผมมีการโจมตีแบบตรงตัวด้วยนะครับ แล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมที่จะทำลายยุทโธปกรณ์ในวงเล็บ โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็คือจะยับยั้งฝั่งตรงข้ามไม่ให้โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมเป็นระยะเวลา สิบสอง วินั่นเองนะ โอกาสที่จะเกิดก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ถัดมานะครับผมเราก็จะมาดูท่าไม่ตายกันนะ ท่าไม่ตายร่างแรกนะครับผมว่าเป็นยังไงเนาะ skill ท่าไม่ตายนะครับผมชื่อว่า บูสเตียแคนนอนนะครับ อ่านผิดขออภัยนะครับผมอ่าบอกเลยว่าผมไม่ได้ถนัดกับซีรีส์นี้สักเท่าไหร่นะครับเออแต่บอกเลยว่าปืนใหญ่เขานี่ มันเท่แปลกๆยังไงก็ไม่รู้นะเออก่อนจะยิงก็มีการอ้าปากปืนด้วยนะครับ เฮ้ยเจ๋งนะเนี่ย ปืนใหญ่ อ่ะมาดูกันนะครับผมโจมตีแนวเส้นตรงนะครับลำแสง beam ชะงัก แล้วก็เป็นการโจมตีหลายขั้นด้วยนะครับผมการโจมตีหลายขั้นก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือโจมตีห้าครั้ง ขึ้นไปนะ ถึงจะเรียกว่าโจมตีหลายขั้นนะครับ แล้วก็โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายนะครับ ผมเป็นการโจมตีแบบเจาะเกราะนะ โจมตีแบบ chain ด้วยนะครับ ความแรงคือ สองเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่ง chain นะครับผมแล้วก็โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มีการโจมตีตรงตัวอีกต่างหากนะครับผม แล้วก็โจมตีทะลวงป้องกันนะครับคำว่าโจมตีทะลวงป้องกันก็คือไม่เอาค่า status ป้องกันของฝั่งตรงข้ามมาคำนวณนะครับผมก็คือเป็นศูนย์ไปเลยนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับผมมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมที่จะทำลายยุทโธปกรณ์แบบโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ยับยั้งไม่ให้โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมมีโอกาสติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะ ถ้าหากว่าติดนะครับ อืม จะส่งผลเนี่ยจะอยู่ที่ระยะเวลา สิบสอง วินะครับผม อ่า ตัวเองนะครับผมจะอัพพลังโจมตีลำแสง beam แบบ chain ด้วยนะครับ อ่า ไหนดูซิ อัพพลังโจมตีแบบ chain ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อย หน่วยนะครับ อ่า แล้วก็จะเพิ่มให้ ห้า หน่วยต่อหนึ่ง chain นั่นเองนะครับผม ต่อมานะ โอ้โห บอกเลยว่าโปรโมชั่นนี่เยอะมากเลยนะ เอ่อ ต่อมานะครับ เพิ่มความเสียหายการโจมตีลำแสง beam ด้วยนะครับผม อัตราในการเพิ่ม เอ่อ เพิ่มความเสียหายก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็มีดาวพลังโจมตีลำแสง beam ด้วย อันนี้นะครับผม ถ้าหากว่าผู้เล่นไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะ อ่ะ เริ่มแรกเลยนะครับผม ก็คือว่า ถ้าไม่ตายของเอทสามตัวนี้นะครับผม เมื่อเขาโจมตีออกไปแล้วนะครับ เอ่อ ก่อนที่เขาจะโจมตีนะ มันจะมีเรื่องของการอัพพลังโจมตีแบบ chain นะครับผม อัพให้กับตัวเองอยู่ที่ อ่าห้าร้อยหน่วยนะครับ แล้วก็จะเพิ่มให้ ห้า หน่วยต่อหนึ่ง chain นะ เมื่อโจมตีเสร็จแล้วนะครับผมอ่ะเรามาดูท่าอนิเมะนะครับผมจะเห็นว่าปืนใหญ่เนี่ยมันพังนะครับเออไอ้ตรงเนี้ยแหละอ่าพอปืนใหญ่มันพังปั๊บนะครับผมสถานะ ดาวพลังโจมตีแบบ chain ก็จะเข้าตัวนะครับผม อ่าโจมตีไปแล้วแล้วก็อ่าพลังโจมตีลำแสง beam ก็จะลดลงนั่นเองนะครับ ซึ่งอ่าไอการลดเนี่ยบอกเลยว่าลดเยอะมากนะเออมันจะลดไปอยู่ที่ สามพัน หน่วยนะครับ แล้วก็อ่า มีค่าตาม chain มาด้วยนะก็คือ ห้า หน่วยต่อหนึ่ง chain นะครับผมมันลดเยอะมากนะอ่าทำไมผู้พัฒนาจะต้องอ่าทำในลักษณะนี้ด้วยนะก็มันจะเป็นตามรูปแบบอนิเมะนะครับผมแล้วก็เป็นการ nerf nerf ในร่างแรกด้วยนะครับเออเพราะว่าถ้าหากว่าไม่ไม่มีการ nerf ในร่างแรกแบบนี้นะครับผมมันจะกลายเป็นว่ามันจะจบในร่างแรกเลยนะครับเออถ้าหากว่าใช้ท่าไม้ตายเนี้ยโจมตีต่อไปเรื่อยๆต่อเนื่องนะครับอ่าก็เลยถูก nerf ลงมานะครับผมเออเข้าใจกันตรงนี้เนาะอ่า ก็แปลว่าในร่างแรกนะครับ ถ้าไม่ตายเนี่ยจะเก่งจะเก่งมากเลยกับการโจมตีแค่ อ่ารอบแรกครั้งเดียวนะครับผมแล้วก็ต้องรอให้อ่า ดาว chain เนี่ยเออที่มันจะเป็นผลเอฟเฟกต์ตามมาจากการยิงถ้าไม่ตายจบแล้วเนี่ยมันหายไปก่อนนะครับเออมันจึงจะยิงแรงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผม โอเค ต่อมานะครับผมเราก็จะไปสู่ร่างที่สองกันแล้วนะอ่าแต่ก่อนที่จะไปร่างสองนะครับเรามาดูเงื่อนไขในการแปลงร่างกันก่อนนะครับผมเอ่อเงื่อนไขในการ cast off นะครับหรือว่าแปลงร่างออกไปนะก็คืออ่าทีมของตัวเองเนี่ยจะต้องมี chain อยู่ที่สามร้อย chain ขึ้นไปนะครับตั้งแต่สามร้อย chain ขึ้นไปนะเขาถึงจะแปลงร่างนะครับผมบอกได้เลยว่าตัวเนี้ยเป็นตัวแรกที่มีการกำหนดว่าต้องใช้ chain อยู่สามร้อยนะครับผมเอ่อไอตัวหลังๆเนี่ย ตัวก่อนหน้านี้มันใช้อยู่แค่สองร้อยห้าสิบเท่านั้นนะครับแค่สองร้อยห้าสิบนี่ก็ถือว่ายากแล้วนะเออถ้าหากว่าเราไม่มีแบบว่า mobile suit แบบ full chain เลยนะครับเออสามร้อยเนี่ยอาจจะไม่เกิดนะครับผมอ่าอันนี้ก็ต้องดูกันไปนะว่าจะทำได้หรือทำไม่ได้นะครับผมเออแต่คิดว่าอ่าผู้เล่นที่เป็นระดับแพลตินัมอ่ะน่าจะทำได้อยู่แล้วนะสามร้อยแบบสบายๆนะครับ เรามาดูค่า status ในร่างที่สองกันนะครับผมอ่าร่างสองนะก็จะชื่อว่า Gundam Age เอฟ เอ็กซ์ นะครับหรือว่าอ่าเรียกอีกชื่อหนึ่งนะชื่อเต็มๆของเขานะครับผมก็คือ Gundam Age Follow X Louder นั่นเองนะครับผมก็เป็นการสร้าง Gundam ให้มันสามารถทันกับอ่านักบินที่เป็นระดับ X Louder นะครับผมเออตามนั้นเนาะอ่ะมาดูค่า status กันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ เอช พี นะครับผมจะอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ พลังโจมตี beam อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะ โจมตีวัตถุ เจ็ดร้อยหกสิบสอง นะครับ ป้องกัน beam หนึ่ง พันสามร้อย นะครับ ป้องกันวัตถุก็ หนึ่งพันสามร้อย นะครับผม damage critical นะยังเหมือนเดิมนะครับ สองร้อยสี่สิบ เนาะอ่าค่าความแม่นยำนะครับ สี่ร้อยสามสิบสาม อัตราการหลบหลีก สี่ร้อยห้า นะครับ ค่าความว่องไวอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ และสุดท้ายฟื้นฟู อี เอ็น นะครับ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด นั่นเอง อ่าจากค่า status ในร่างสองนะ จะเห็นว่าอ่าพลังโจมตี beam นะครับ มีการเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผม เออในส่วนของตรงนี้นะ เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็อ่า critical นะครับ critical damage นะ จะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ถัดมานะครับผมเราก็จะมาดู skill ของในร่างสองกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะอ่ะเริ่มจากอ่า skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับ skill ธรรมดาที่หนึ่งนะ ชื่อว่า C Funnel Barret นะครับอ่าอ่านผิดขออภัยด้วยนะอ่าขณะเริ่มต่อสู้นะครับพรรคพวกทั้งหมดสร้างความต้านทานสภาวะมึนงงนะครับเออแล้วก็สร้างความต้านทานสภาวะหลับนะครับ อันนี้จะป้องกัน stun แล้วก็ป้องกันหลับนะครับ ให้กับพรรคพวกทั้งหมดเลยนะ เป็นระยะเวลา สี่สิบห้า วินะครับผมก็บอกได้เลยว่าทั้ง น่าจะทั้งเกมแล้วล่ะนะ เวลาที่เขาแปลงร่างเป็น ร่างสองนะครับผม ต่อมาก็ตัวเองนะครับผมจะติดสถานะ barrier คุ้มครองให้นะครับ เอช พี ของ barrier จะอยู่ที่ สี่หมื่น นะครับผมอ่า damage ที่จะตีเข้าก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะมาพูดถึง skill ธรรมดาที่สองกันนะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ ชื่อว่า Beam Saber นะครับผมโจมตีแนวหน้าลำแสง beam โจมตีแบบ chain นะครับ ความแรงก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่ง chain นั่นเอง อ่ามีสถานะ down ค่าป้องกันลำแสง beam แบบ chain ด้วยนะครับ โอกาสแสดงผลก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม เออ อันนี้ก็จะ down ลงไปนะ อ่า ในการ down นะครับ ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อย หน่วยนะครับผม แล้วก็จะลดไป ห้า หน่วยต่อหนึ่ง chain ด้วยนั่นเองนะ เป็นระยะเวลา สิบสอง วินะครับผม อ่า ตัวเองนะครับ จะติดสถานะอัพพลังโจมตีลำแสง beam แบบ chain ด้วยนะครับ ค่าตั้งต้นเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าร้อย หน่วยนะ เออ แล้วก็จะเพิ่มให้ ห้า หน่วยต่อหนึ่ง chain นะครับผม ต่อมานะครับผมก็จะเป็น skill ธรรมดาที่สามนะ ชื่อว่า Stunker Rifle นะครับ อ่านผิดขออภัยนะ อันนี้ อ่ะ มาดูกันนะครับผม โจมตีแนวเส้นตรงนะครับ ลำแสง beam โจมตีแบบ chain นะครับ ความแรงก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่ง chain มีการโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผม แล้วก็โจมตีตรงตัวด้วยนั่นเองนะ อ่า แล้วก็จะเกิดโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม ที่จะทำลายยุทโธปกรณ์ในวงเล็บนะครับ โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็โจมตีตรงตัวนะครับ ก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะยับยั้งไม่ให้ฝั่งตรงข้ามนะครับ โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยับยั้งไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโจมตีตรงตัวได้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็น skill ธรรมดาที่สี่นะ ชื่อว่า C Funnel นะครับ อ่า โจมตีทุกตัวนะครับธาตุวัตถุโจมตีแบบ chain นะความแรงก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่ง chain นะครับผมมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่จะ down ค่าป้องกันลำแสง beam แบบ chain นะครับเอ่อการ down นะก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน หน่วยนะครับผมแล้วก็จะลดไปอยู่ที่ หนึ่ง หน่วยต่อหนึ่ง chain ด้วยนะครับเป็นระยะเวลา สิบสอง วินะตัวเองนะครับผมจะติดสถานะอัพพลังโจมตีลำแสง beam แบบ chain ด้วยนะครับการอัพเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน หน่วยเหมือนกันนะครับผมแล้วก็จะเพิ่มไปที่ หนึ่ง หน่วยต่อ หนึ่ง chain ด้วยนะครับอ่าต่อมาก็จะมีการ buff เพิ่มความเสียหายจากการโจมตีลำแสง beam ด้วย อ่าในเรื่องของการ buff นะครับผมก็จะ buff ให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเออสร้างความเสียหายนะครับผมแล้วก็อ่าติดสถานะ barrier คุ้มครองด้วยนะครับสถานะ barrier คุ้มครองเนี่ย เอช พี ของ barrier จะอยู่ที่ สองหมื่น นะครับผมอ่า damage ที่จะเข้าก็คือ หนึ่งพัน นั่นเองนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของท่าไม่ตายแล้วนะเออว่าตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับท่าไม่ตายชื่อว่า Mode Follow X Louder Burn นะครับเอออันนี้พูดแบบเต็มๆเลยนะชื่อเขาเต็มๆจะเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงโจมตีแนวเส้นตรงนะครับผมลำแสงบีมบวกธาตุวัตถุนะเออชะงัก โจมตีหลายขั้นแบบน็อกเอาท์นะครับเออก็เป็นการโจมตีห้าครั้งขึ้นไปและ ครั้งสุดท้ายเนี่ยจะแรงที่สุดนะครับ โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายด้วยนะเจาะเกราะเข้าไปอีกนะครับผมแล้วก็มีการโจมตีแบบ chain ด้วยนะความแรงก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับผม chain burn อ่า chain burn เนี่ยจะเป็นนัดสุดท้ายนะครับก็คือน็อกเอาท์นะอ่าก็จะเผา chain ไปนะครับความแรงก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับเออแล้วก็ chain จะหายไปเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีการการันตีนะว่าจะโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโจมตีตรงตัวด้วยนะอ่าไม่สนใจตัวตายตัวแทนแล้วก็ไม่สนใจอ่า parry นะครับเสร็จแล้วนะครับมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ ยับยั้ง เอ่อยับยั้งไม่ให้โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยับยั้งโจมตีตรงตัวนะครับของฝั่งตรงข้ามด้วยนั่นเองนะ สรุปเลยนะครับผมว่าอ่า Gundam Age สามนะครับในร่างแรกนะเขาจะมีเรื่องของการแจกร่างแยกให้กับตัวเองนะครับผมเอ่อก็มีตั้งแต่อ่า skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับแจกมาให้ยี่สิบร่างแล้วนะแล้วก็มี skill ธรรมดาด้วยนะครับแจกมาให้สิบห้าเออ แล้วก็อ่ามันมันจะเป็นการที่แบบว่าทำให้ ไอ้ Gundam Age สามเนี่ย เขาอยู่รอดนะครับเอออยู่รอดพยายาม ผมใช้คำว่าพยายามนะพยายามให้ตัวเองเนี่ยอยู่รอดไปจนถึงสามร้อย chain นะครับเออแล้วจะได้เข้าเงื่อนไขในการแปลงร่างเป็นร่างที่สองนั่นเองนะครับส่วนถ้าไม่ตายในร่างแรกนะครับผมบอกได้เลยว่ามันอาจจะแรงบอกเลยนะ มันน่าจะแรงมากๆแหละเออไม่อย่างนั้นเนี่ยอ่ายิงออกไปแล้วเนี่ยยิงเสร็จแล้วแล้วทำไมตัวเองต้องมีการดาวพลังโจมตีลำแสงบีมใส่ตัวเองด้วยนะครับแปลว่ามันแรงมันอาจจะแรงกว่าร่างสองด้วยซ้ำนะครับผมอ่าเขาก็เลยอ่าพยายามยัดเยียดในลักษณะอย่างนี้มาให้นะก็คือป้องกันไม่ให้ ร่างหนึ่งเนี่ยโจมตีแบบต่อเนื่องไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับเอออันนี้เป็นการป้องกันนะแต่คิดว่าถ้าหากว่าผู้เล่นบิวกันดีๆเนี่ยร่างแรกก็น่าจะจบได้เหมือนกันนะอ่า ทีนี้ พอเขามีร่างแยกนะครับผมแล้วก็มีการโจมตีถ้าไม่ตายที่มีการสะสม chain นะครับผมพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยติดสถานะว่าให้ได้ chain สามร้อยนะครับขึ้นไปเนาะพอเป็นสามร้อยแล้วนะครับเขาก็จะเปลี่ยนร่างขึ้นมานะซึ่ง ในร่างที่สองนะครับ อบอกเลยว่า ร่างที่สองเนี่ยเราไม่ต้องสนใจ skill ธรรมดาที่สอง สาม สี่ก็ได้นะครับผมเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปสนใจเลยนะครับอ่าเพราะว่า skill สำคัญเนี่ย มันมาอยู่ในท่าไม่ตายเรียบร้อยแล้วนะก็คืออ่ามีโอกาสทำลายยุทโธปกรณ์โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โจมตีตรงตัวนะครับก็ หมายความว่าจะยับยั้งให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะโจมตีตรงตัวได้นั่นเองนะครับผมเอออันนี้ก็จะเป็นการยับยั้งนะซึ่งมันมาอยู่ในท่าไม่ตายไงแล้วก็ดีมากๆนะครับดีตรงไหนมันดีอยู่ตรงที่ว่าโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็มีเรื่องของการ chain burn ด้วยนะครับผมอ่าในร่างที่สองเนี่ยจะเป็นตัวที่สามารถทำ damage ได้ที่แท้จริงนะเอ่อได้ที่แท้จริงของอ่า Gundam Age นั่นเองนะครับ แต่อันนี้ฟันธงไม่ได้นะเออ ดีไม่ดีเราเล่นไปเล่นมาเนี่ยแค่ร่างแรกเราอาจจะชนะเลยก็ได้นะครับเออน่าน่าจะไม่ถึงร่างสองอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ทีนี้ถ้าหากว่าเราสามารถแปลงเปลี่ยนเป็นร่างสองได้เนี่ยจะดีมากๆนะครับผมก็คือว่า พอมันขึ้น chain สามร้อยแล้วนะมันจะทำให้ทีมเนี่ยโหดเข้าไปอีกนะครับด้วยความที่มันมีการยับยั้งไม่ให้โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าก็ ถ้าคิดจะเล่นตัวนี้นะครับต้องหาทีมที่มีการแจกร่างแยกเข้ามาช่วยด้วยนะเออเมื่อเขาเปลี่ยนร่างเมื่อไหร่ก็สนุกครับบอกเลยว่าสนุกนะเออแล้วก็การโจมตีในท่าไม่ตายนะครับผมมันเป็นการโจมตีแบบอ่าเส้นตรงนะครับซึ่งการโจมตีแบบเส้นตรงเนี่ย ผู้เล่นส่วนใหญ่นะครับผมก็จะวางตำแหน่ง mobile suit ไว้ตรงจุดที่สามารถทำลายยานแม่ได้นะครับผมเออในร่างที่สองเนี่ยไม่แน่นะถ้าร่างสองลงมานะครับอาจจะโจมตีทีเดียวแล้วยานแม่พังไปเลยก็ได้นะครับใครจะไปรู้เนาะโอเคนะครับผมตัวนี้บอกเลยนะว่าเป็นสายรอบด้านที่สามารถทำ damage ได้แบบจริงๆจังๆเลยนะครับผมแล้วก็มีเรื่องของการอ่าแอบกวนนิดนึงนะโดยการยับยั้งไม่ให้โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ให้โจมตีตรงตัวนั่นเองนะครับถ้าหากว่าใครได้หุ่นนี้เนี่ยขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่สามารถทำ damage ได้นะแล้วก็มีความเป็นไปได้นะครับผมว่าเขาอาจจะเป็นตัวที่ไว้เล่น raid boss ในครั้งต่อไปก็เป็นได้นะครับขอให้มีความสุขกับเกมครับ